สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 381 การทดสอบของสำนักเซียนวันแรก ต่อมาซือสิงคงก็กล่าวว่า ข้าดีกว่าเจ้าหน่อยตอนนี้มีปานต้นกำเนิดทั้งหมด 2,400 หยดแล้วมีเลือดมังกรทำให้ความเร็วในการฝึกฝนไวขึ้นมากจริงๆ จากการเดาของข้าภายในปีนี้ข้าต้องสามารถได้ไปยังขั้นสวรรค์ระดับปลายได้แน่นอน ฉางชีชีพยักหน้าหากว่าไม่มีเลือดมังกรคิดว่าคงต้องฝึกฝนอีก 3-5 ปีถึงจะสามารถได้เท่ากับตอนนี้ได้ ดังนั้นสามารถกล่าวได้ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณจางลั่วเฉินหากว่าไม่ใช่เพราะจางลั่วเฉินพาพวกเขาไปที่ตำหนักมังกรใต้น้ำพวกเขาก็ไม่มีทางได้รับเลือดมังกรและไม่มีทางได้เข้ามาร่วมการทดสอบเข้าสำนักเซียนได้ เมื่อมีเลือดมังกรแล้วก็ต้องรักษาโอกาสนี้ไว้ และต้องกลายเป็นลูกศิษย์ของสำนักเซียนให้ได้ ทุกคนพูดไปยิ้มไปมีแต่ตวนมู่ซิงหลิงคนเดียวเท่านั้นที่เหมือนกับมีเรื่องอะไรในใจ จางลั่วเฉินมองมาที่ตวนมู่ซิงหลิงแล้วรู้สึกว่านางแปลกไปก็เลยถามว่า ศิษย์พี่หญิงตวนมู่ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ตวนมู่ซิงหลิงสะดุ้งขึ้นมาเหมือนกับถูกจางลั่วเฉินทำให้ตกใจแล้วรีบกล่าวว่าไม่มีอะไร วันนี้จะได้เจอกับศิษย์พี่เฉินและศิษย์พี่หญิงลั่วแล้วในใจก็รู้สึกดีใจมากใช่แล้วลั่วสุยหันฮวงเย็นเฉินและเฉินซีเอ๋อเองวันนี้ก็จะมาที่สำนักเซียนเพื่อเข้าร่วมการทดสอบด้วยเหมือนกันถึงตอนนั้นพวกเราจะต้องมารวมตัวกันสักหน่อยแล้วฉางชีชีกล่าวออกมาอย่างตื่นเต้น จางลั่วเฉินซือสิงคงฉางชีชีและตัวมู่ซิงหลิงก็มาถึงสำนักเซียนภายใต้การนำของเลยจิ้ง นอกสำนักเซียนมีคนอยู่มากมายเต็มไปหมด พวกเขาล้วนแต่เป็นนักเรียนของสำนักต่อสู้เมืองอู่ที่มาจากที่ต่างๆแล้วมารวมตัวกันที่นี่ มองไปก็มีแต่เงาคนไม่มีสิ้นสุด ในนั้นบางคนก็ยังรอที่ด้านนอกของสำนักเซียนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว และยังมีนักเรียนบางคนที่มีฐานะสูงส่งที่นั่งโดยสารรถหรูหราลากโดยสัตว์ป่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องมาเข้าแถวและสามารถเข้าไปด้านในได้เลยจนทำให้นักเรียนคนอื่นๆพากันอิจฉาอย่างมาก นั่นก็คืออัจฉริยะตระกูลเซียนตระกูลสวีสวีชิง ตระกูลเซียนสวีมีครึ่งเซียนคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่ในสำนักเซียนนี้ มิน่าล่ะว่าทำไมสวีชิงถึงได้ไม่ต้องเข้าแถวและสามารถเข้าไปเพื่อทำการทดสอบเข้าสำนักเซียนรอบแรกได้เลยนะ ตอนที่ทุกคนกำลังพูดกันอยู่นั้นจางเฉินก็มองไปที่รถคันนั้นเห็นชายหนุ่มอายุน้อยสวมชุดคลุมสีขาวนั่งอยู่ในรถแววตาของเขาเฉียบคมมากและยังมีท่าทีสูงสัก สัตว์ป่าที่ใส่เกราะสีทองสี่ตัวกำลังลากรถไปข้างหน้าช้าๆทำให้ผู้คนยิ่งรู้สึกว่าเขาดูสูงส่ง ด้านหลังรถคันนั้นมีจอมยุทธอายุน้อยตามมาด้วยกัน16คนมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งหมดล้วนตกอยู่ในขั้นสวรรค์ทั้งนั้น นอกจากนี้พวกเขายังมีสติเปี่ยมล้นเลือดลมพลุกพล่านรูขุมขนในร่างทั้งแสนกว่ารูพากันดูดซึมลิงซี่เข้าไปเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แค่จอมยุทธธรรมดาธรรมดาจอมยุทธอายุน้อยทั้ง36คนนั้นเองเป็นอัจฉริยะที่ตระกูลเซียนสวี่อบรมขึ้นมาพร้อมกับสวี่ชิงและเข้ามาร่วมกันทดสอบเข้าสำนักเซียน สมแล้วกับที่เป็นตระกูลเซียนสวีเกือบสามารถอบรมอัจฉริยะออกมาได้จำนวนมากขนาดนี้หากว่าลูกศิษย์ทุกรุ่นของตระกูลสวีล้วนแต่ยอดเยี่ยมอย่างนี้ หากผ่านไปสัก10 รุ่นจะน่ากลัวขนาดไหนกันนะ ซือสิงโครงกล่าวมาอย่างตะลึง เลยจิ้งกล่าวนั่นเป็นพวกตระกูลเซียนเท่านั้นถึงจะมีกำลังพอตระกูลอื่นๆไม่มีทางที่จะไปเทียบได้อีกอย่างทั้งเขตตะวันออกจะมีตระกูลเซียนสักกี่ตระกูลกันนะตระกูลสวีมีอัจฉริยะปรากฏตัวออกมาทีเดียวนับ10 คนล้วนแต่ทำให้ด้านนอกสำนักเซียนสั่นสะเทือนกันไปไม่น้อย ทุกคนพากันวิพากษ์วิจารณ์มีทั้งประหลาดใจทั้งอิจฉา บรรดานักเรียนของสำนักต่อสู้เมืองอู่หนานหวินจินพวกนั้นเองก็ยืนมองไปที่รถของตระกูลเซียนสวี สวีอิงหลงมองไปยังสวีชิงที่นั่งอยู่ในรถแววตาทั้งคู่ก็ประกายประหลาดออกมา ไม่ผิดในสายตาของนางแล้วก็มีแต่อัจฉริยะของตระกูลเซียนอย่างตระกูลสวีเท่านั้นถึงจะคู่ควรกับนางหากว่าได้เป็นผู้หญิงของสวีชิงได้วันหลังนางเองก็จะสามารถมีหน้ามีตาอย่างนี้ได้ในตอนนี้เองในกลุ่มคนมีเสียงเหมือนคลื่นทะเลดังขึ้นมา อัจฉริยะของโจรเซียนอ๋องเขตตะวันออกมาแล้วสวรรค์โจรเซียนอ๋องเขตตะวันออกเองก็ส่งอัจฉริยะมามากขนาดนี้ยังมากกว่าตระกูลเซียนสวีอีกหลายเท่าเลย
จวนเซียนอ๋องเขตตะวันออกเป็นตระกูลตั้งแต่สมัยอารยธรรมยุคกลางเลยนะ ไม่รู้ว่าแข็งแกร่งกว่าตระกูลเซียนอื่นๆตั้งกี่เท่า นี่ต่างหากถึงจะเรียกว่าเป็นตระกูลระดับสูงอย่างแท้จริงนะ
ในใจของจางลั่วเฉินนึกไปถึงฮวงเยียนเฉินและเฉินซีเอ๋อขึ้นมา พวกเขาไม่ใช่ว่าเป็นคนของตระกูลเซียนอ๋องเขตตะวันออกหรอกหรือ ดังนั้นจางลั่วเฉินก็เลยมองไปยังจวนเซียนอ๋องเขตตะวันออกเพื่อมองหาฮวงเยียนเฉิน รถของโจรอ๋องเขตตะวันออกเป็นรถที่สูงถึง4จ้างมีสีม่วงทองจำนวน3คัน พวกมันกำลังขับไปด้านหน้าช้าๆราวกับมีตำหนัก3หลังกำลังเคลื่อนที่ สัตว์ป่าที่ลากรถสีม่วงทองทั้ง3เป็นสัตว์ระดับ5กิเลน3ตัวลากรถมาเคียงข้างกันและมีไอของสัตว์ที่แข็งแกร่งแผ่ออกมาจนกดความสูงศักดิ์ของตระกูลเซียนสวีลงไป ในรถสีม่วงทั้ง3คันมีอัจฉริยะนั่งอยู่1คนเป็นหญิงสาว1คนชายหนุ่มอีก2คน ทั้งหมดล้วนแต่เป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมที่สุด3คนของตระกูลเฉิน ถึงแม้ว่าทั้ง3คนจะไม่ได้มีร่างเซียนแต่ว่าความสามารถใกล้เคียงกับร่างเซียนมากด้านหลังรถสีม่วงยังมีอัจฉริยะขั้นสวรรค์ตามมาอีก157คน ทั้งหมดล้วนแต่เป็นอัจฉริยะที่ตระกูลเฉินอบรมขึ้นมาและมาเข้าร่วมการทดสอบเข้าสำนักเซียนหาอยู่ตั้งนานจางลั่วเฉินกับหาฮงเยียนเฉินและเฉินซีเอ๋อไม่เจอในใจก็รู้สึกแปลกใจมาก และในตอนนี้เองจางลั่วเฉินรู้สึกมีสายตาคนหนึ่งจ้องมาที่ด้านหลังนั่นเป็นไอของฮวงเยียนเฉิน จางลั่วเฉินยิ้มน้อยๆและรีบหมุนตัวกลับไปมองฮวงเยียนเฉินยืนห่างออกไป10จ้างนางสวมใส่ชุดคลุมสีเงินปล่อยผมยาวสีน้ำเงินสยายนางยืนยืดอกสองแขนและกอดไปที่กระบี่สีขาวเล่มหนึ่ง นางยังคงมีท่าทีหยิ่งยโสเหมือนเคยนางยืนเชิดหน้าบนร่างก็มีไอที่เยือกเย็นแผ่ออกมาเหมือนกับจะกั้นคนออกไปให้ไกลๆยังไม่ทันรอให้จางลั่วเฉินเดินเข้าไปส่วนมู่ซิงหลิงก็โผล่เข้าไปกอดฮวงเยียนเฉินแล้วกล่าวอย่างดีใจว่า
พี่เฉินข้าคิดถึงท่านจะตายแล้วใช่แล้วทำไมท่านถึงไม่ได้ไปอยู่รวมกับอัจฉริยะพวกนั้นของจวนเซียนอ๋องตะวันออกล่ะ
เฉินซีเอ๋อเองก็เดินออกมาจากด้านหลังแล้วยิ้มพลางกล่าวว่า
พวกเราเป็นนักเรียนของสำนักต่อสู้บังอู่จากเขาเทียนหมอ ในเมื่อต้องมาเข้าร่วมกับการทดสอบเข้าสำนักเซียน ก็ต้องไปพร้อมกันกับพวกเจ้าสิ
พอกล่าวจบนางก็จ้องมาที่จางลั่วเฉินและขยิบตาให้ ลั่วซีหันใส่ผ้าคลุมหน้าและเดินออกมาจากกลุ่มคน สายตาก็จ้องไปที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า
ศิษย์น้องจาง ข้าฝึกฝนได้สำเร็จแล้ว
คนอื่นไม่มีใครรู้ว่าคำพูดของลั่วซีหันหมายความว่าอะไร มีแต่จางลั่วเฉินคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจลั่วซีหันจะต้องฝึกกระบวนท่าหมัดที่ลั่วสวีทิ้งเอาไว้ในภาพจิตครึ่งเซียนนั้นสำเร็จแล้วแน่ๆ สามารถผัดกระดูกและสามารถกระตุ้นร่างเซียนออกมาได้ ในใจของจางลั่วเฉินดีใจมากแล้วกล่าวว่า ยินดีกับศิษย์พี่หญิงลั่วด้วย
ต้องขอบคุณเจ้ามาก หากว่าไม่ได้เจ้าช่วย ข้าเองก็คงไม่มีทางจะฝึกฝนได้สำเร็จแน่นอน
ลั่วซีหันยืนอยู่ตรงข้ามกับจางลั่วเฉิน แต่ว่ารอบกายของนางกลับมีหมอกล้อมรอบอยู่ ราวกับยืนกันคนละมิติ ดูเลื่อนลอยมากจนทำให้คนรู้สึกเป็นความงดงามที่ล่องลอย หากว่าไม่ใช่ดวงตาสวรรค์แม้แต่จางลั่วเฉินก็ยังมองนางไม่ออก น่าจะฝึกฝนร่างเซียนออกมาได้แล้ว ฉางชีชียิ้มแล้วกล่าวว่า
ในเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้ากันแล้ว งั้นวันนี้พวกเรามาถ่ายรูปกันเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้พวกเราสำนักต่อสู้มังอู่ของเขาเทียนหมอก็ถึงเวลามีชื่อเสียงแล้ว จะได้ไม่ต้องให้ใครที่ไหนมาดูถูกพวกเราอีก และรู้สึกว่าพวกเรามาจากที่ห่างไกลไม่มีความสามารถพวกเราทุกคนจะต้องผ่านการทดสอบเข้าไปสำนักเซียนให้ได้ทั้งหมดเลย
ลั่วซีหันกล่าว
วันนี้เป็นแค่การทดสอบด่านแรกเท่านั้น ไม่ได้เข้มงวดนัก ข้ามีป้ายสำนักเซียนอยู่อันหนึ่ง สามารถเข้าไปร่วมการทดสอบเข้าสำนักเซียนได้เลยไม่ต้องต่อแถว พวกเจ้าตามข้ามาเถอะ
ลั่วซีหันเดินออกไปก่อน จากนั้นพวกจางลั่วเฉินก็เดินตามเข้าไป แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ